สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ พาท่านผู้ชมนะคะ มาที่บ้านอ้อมแก้วนะคะตำบลบ้านโพนอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ เราสองพี่น้องนะคะก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมที่ดินนะคะ ติดริมน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยแสนตอนะคะ ซึ่งอยู่ที่บ้านของหมู่บ้านของดาและทิพย์เองนะคะ บ้านอ้อมแก้วตำบลบ้านโพนอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติด อ่างเก็บน้ำห้วยแสนตอนะคะ มีเนื้อที่4ไร่นะคะ เดี๋ยว จะพาไปชมเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะสองข้างทางของบ้านดาและทิพย์เองนะคะ หมู่บ้านของดาและทิพย์เอง อันนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่ ของตาแก้วนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ แล้วก็ ร้านมิ้วการค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นนงนุชพยาบาลนะคะ ตอนนี้จะเปิดช่วงเย็นๆ แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นร้านถูกดีนะคะ ถูกดีตรงนี้นะคะ มาตรงแยกข้างหน้านี่ก็จะเป็นขวามือก็จะเป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านผาดีนะคะ อันนี้ก็ ถ้าตรงไปข้างหน้านะคะ ก็จะออกไปโคกศรีสุพรรณอำเภอนาแก ออกไปธาตุพนมมุกดาหารได้นะคะ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นทาง บ้าน เส้นทางนาแก้วนะคะ นาแก้วดงน้อยนะคะ นาแก้วดงน้อยจะเป็นเส้นทางลัดนะคะอันนี้ก็เป็นร้านนะขายอาหารทะเลสดนะคะ ของเจ๊ดนนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะคะ เลี้ยวตรงซ้ายมือก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะคะ ถ้าท่านผู้ชมมานะคะ หรือ FC ท่านใดที่ต้องการที่จะมาดูที่ดินแปลงนี้นะคะลำน้ำห้วยแสนตอ มันจะเขียนว่าตรงนี้นะคะ
800 เมตร
เลี้ยวไปนี้เลยนะคะ800 เมตรใช่ไหมทิพย์
เขียน 800
จากนี้ออกไป800 เมตรนะคะ จากร้านก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะคะ ไป จะไปถึงที่ดินนะคะ4ไร่นะคะ ที่ติดริมน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะคะ ทางออกไป พอเลี้ยวลงมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะคะ แล้วก็จะมาเจอสี่แยกนะคะ สี่แยกให้เราเลี้ยวไปทางขวานะคะน้องทิพย์เลี้ยวไปทางขวาเลยนะคะ เลี้ยวไปทางขวา เส้นนี้ก็จะผ่าน เส้นทางแถวหน้าบ้านดาด้วยนะคะ แล้วก็จะออกไปยังวัดสุวรรณรัตนารามนะคะ แล้วก็ลงไปยังห้วยแสนตอ อ่างเก็บน้ำห้วยแสนตอนะคะ อันนี้คือบรรยากาศแบบบ้านๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนกล้วยนะคะ ช่วงนี้เห็นเขาว่าเข้าป่านะจะมีเห็ดนะทิพย์นะเห็นเขาว่าเห็ดออกด้วยนะ
อืมเห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากเห็ดดินนะคะท่านผู้ชม ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็น วัดซ้ายมือก็จะเป็นวัดสุวรรณรัตนารามนะคะ หรือวัดหลวงตาจ่อยนะคะ พอมาถึงแยกหน้าวัดนะคะ มาถึงแยกหน้าวัดเราก็จะเลี้ยวขวานะคะ อันนี้จะซุ้มประตูวัดนะคะ พอเรามาเห็นวัดสุวรรณรัตนารามนะคะท่านผู้ชมเราก็เลี้ยวขวาทางนี้นะคะ ชัดเจนนะคะ ใครมาก็ดูได้เลยนะคะ ไม่ยากนะคะ อันนี้นะคะทางลงไปห้วยแสนตอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะกำลังเริ่มออกรวงนะคะน้องที่เปิดกระจกลงมานะคะ
เกี่ยวกับสิ่ง่
นี ไง โอเคเลยนะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะคะ ลงไปห้วยแสนตอ ตัวนี้สงสัยเขาจะเกี่ยวข้าวแล้วทิพย์เนี่ย
เกี่ยวแล้วนี่
เกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยบางคนก็เกี่ยวข้าวแล้ว เขาจะเรียกว่าข้าวมันจะมีข้าวเจ้าดอนะทิพย์เนาะ ที่เขาเกี่ยวแล้วก็มีนะคะ ถ้าเดือนหน้านี่ก็เริ่มเกี่ยวเยอะแล้วนะคะแถวเนี้ย ข้าวดอ ลำห้วยแสนตออันนี้ก็จะเป็นบ้านคุณยายเพ็งนะคะแกก็จะมีโรงสีด้วยนะคะเลี้ยงควายด้วยนะคะ ควายแกเยอะๆนะคะตอนเย็นๆนะคะแกจะเอาควาย ลงน้ำแถวๆนี้แหละนะคะ คอกควายแกจะอยู่แถวๆนี้นะคะ แล้วก็ควายแกก็จะลงเล่นน้ำอยู่แถวๆนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการประปา ของ กรมทรัพยากรน้ำนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เข้ามาทำให้ อันนี้ก็จะเป็นลำห้วยนะคะ แสนตอนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดาลงไปแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ ดาก็ลงมานะคะลำห้วยแสนตอตรงข้างหน้านะคะ ข้างหน้าด้านหน้านะคะห้วยแสนตอ วันนี้ก็มากับน้องทิพย์ตามเคยน้องทิพย์สวัสดีค่ะไม่ได้เข้ากล้องนานแล้วนะคะน้องทิพย์เนี่ย สวยเลยเนาะทิพย์เนาะ
สวยมาก
เอาทิพย์ action หน่อย
น้ำ น้ำไม่เคยขาด
เดี๋ยวให้มันเห็นน้ำทางนี้ก่อนวะ อุ้ยงามขนาดเลย สุดยอดสุดยอด มาถึงตรงแยกตรงนี้นะคะเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายลงมาแถบนี้มันก็จะเป็นหมู่บ้านชุมชนเหมือนกันหมดนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะแถวนี้
เย็นๆกับเช้าๆอากาศดีก็ขี่จักรยานหรือไม่ก็วิ่ง
วิ่ง ขี่จักรยานนะทิพย์เนาะวิ่งออกกำลังกายเนาะ
มันจะมี ผู้ช่วยตินะแกจะวิ่งออกมาถึงนี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่ตอนเช้าใช่
ตอนเช้านะ
แล้วผ่านวัดพ่อจ่อยมาเพราะว่าเส้นนี้นะมันรถไม่ค่อยเยอะไงมันวิ่งแต่เราไม่ต้องระวังรถ
เนาะ
ถ้าเราวิ่งเส้นตรงที่จะขึ้นบ้านอาจารย์นะถนนสะดวกแต่ว่า
ตามทางลาดยางนะมันจะอันนั้นเนาะ
รถเยอะ
แต่นี่มันจะได้อากาศบริสุทธิ์ด้วยนะคะไม่ต้องเจอใครด้วย
ค่ะตอนเช้าๆนะ
บรรยากาศ เย็นดีด้วย
อากาศดี เมื่อก่อนเนาะเราก็มาเดินตอนเช้าๆนะตี
ใช่
5เราก็ออกมาเดินกันแล้วมาถึงนี่แหละมาถึงอ่างเก็บน้ำ
อันนี้ก็เนี่ยข้างๆนี่ก็จะมีบ้านอยู่นะคะ เขาก็อยู่ ตลอดนะคะ
ต้นไม้
เดี๋ยว
แคบๆข้างด้านหน้าเนี่ยถ้าเราอยากจะตัดก็ตัดได้นะคะเพื่อที่จะให้เห็นเวิ้งน้ำเนาะเอาต้นใหญ่ไว้เอาต้น
ค่ะ
เล็กๆอย่างเงี้ยออกเพื่อให้เห็นเวิ้งน้ำได้
เนี่ยตรงหน้าบ้านหน้าที่ดินของเราเนี่ยก็มีแต่พุ่มไม้เนาะทิพย์เนาะต้นสาบเสือต้นอะไรอะ่ะ
ค่ะ ใช่เรา
ถ้าเราทำให้มันโล่งแล้วมันก็จะมองเห็นน้ำเลยนะคะ
ใช่ใช่มันจะมองเห็นน้ำแล้วมันจะสวย
ที่ดินก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะเพราะว่า
ก็เอาแต่ต้น เราก็เอาแต่ต้นเล็กๆออก
ดาจะอธิบายให้ฟังนะคะว่า แต่ก่อนน่ะที่ดินแปลงนี้เราก็เคยรีวิวขายเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะเขาหยุดการขายไว้เนาะแล้วเขามาบอกเราใหม่นะคะเราก็เลย ต้องเปิดขายใหม่อีกแล้วก็รีวิวอีกรอบหนึ่งนะคะ แปลงนี้นะคะแต่ก่อนนะคะดาเคยลงขายแล้วนะคะแต่ก่อนนะคะเขายังไม่เอาบ้านออกนะคะ ที่ดินนะคะเข้าไปทางนี้เลยนะคะท่านผู้ชม น้องทิพย์ก็อยู่ข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ ว่า อันนี้จะเป็นเวิ้งน้ำนะคะ เวิ้งน้ำตรงนี้นะคะ เวิ้งน้ำทางด้านหน้าเลยนะคะ อ่ะดาลงมานะหน้าบ้านของเราที่จะขายนะคะหน้าที่ดินแปลงที่เราจะขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวิ้งน้ำนะคะ ข้างหน้า นะคะ ถ้าส่องจากถนนมันจะบังพุ่มไม้ข้างหน้านะคะ เพราะว่ามันรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวิ้งน้ำนะคะ ทางด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้หน้าบ้านเลยนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นทางด้านหน้าที่ดากับทิพย์ลงเมื่อกี้ตรงนู้นนะคะ ตรงสะพานตรงนู้นนะคะ ที่ดากับทิพย์ลงเมื่อกี้นะคะ ตรงนั้นเลยแล้วก็จะเห็นโครงการน้ำนะคะ ตรงนั้นนะคะ อันนั้นก็จะเป็นฝั่งทางด้านนั้นนะคะ เดี๋ยวดากลับเข้าไปข้างในที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับออกมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปตรงหน้าที่ดินเลยนะคะ หน้าที่ดินก็จะเห็นรถทิพย์อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ไปทิพย์เข้าไปข้างในก่อน ที่ดินแปลงนี้นะคะ แต่ก่อนเนาะทิพย์เนาะเราเคยรีวิวขายรอบนึงเนาะทิพย์เนาะตอนนั้นเขายังไม่เอาบ้านออกเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นนะเขาขาย1.5 ล้านเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาลดเหลือเท่าไหร่นะคะน้องทิพย์
980,000 บาท
เอา
ราคาเล้าใจมาก
ราคาเล้าใจเนาะ
ค่ะ
เอาไว้สำหรับเป็นที่พักผ่อนนะคะ
ใช่
บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ
ที่ติดน้ำ
ท่านผู้ชม
ถ้าช่วงหน้าแล้งตรงนี้เขาก็จะทำนาเหมือนเดิมแล้วก็จะเอาน้ำจากอ่างเก็บน้ำนี่แหละเพราะว่า
ทำนา
เตียงนี้นะมันอยู่หน้าเวิ้งน้ำที่กว้างไงตรงนี้เป็นเวิ้งน้ำที่กว้างที่สุด
เนาะ
ค่ะ อยู่หน้าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เปิดน้ำเนี่ยอะไรเขาจะเรียก
ประตูเปิดปิดระบายน้ำ
เออประตู เปิดน้ำ อยู่ตรงหน้าอ่าง
อันนั้นก็ เป็นขอบเขตนะคะ จะมีเสาปูนมีรั้วปูนไว้ตลอดแนวนะคะ
ค่ะมีรั้วล้อมรอบ
มีรั้วล้อมรอบนะทิพย์เนาะ
ค่ะ ต้นไม้พืชผลไม้ไม้กินไม้อะไรก็มีแล้วค่ะ เรามาปลูกเสริมอีกนิดหน่อย ถ้าเราอยากจะปลูก
อันนี้หน้ากว้างประมาณเท่าไหร่นะคะน้องทิพย์
หน้ากว้างนี่ตอนนั้นเราเคยลากไว้
ความกว้างนะคะ จากมุมรั้วตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์นะคะ จะวัดนะคะ ใช้คลิปลิงนะคะ วัดให้ดูนะคะ ว่าความกว้าง จะเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวแล้วก็ตามเลียบตามถนนเส้นนี้ไปนะคะ ก็จะไป ตรงมุมด้านทางด้านนู้นนะคะ ว่าหน้ากว้างเนี่ยมันติด ทางสาธารณะรอบ อ่างเก็บน้ำเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ก็มุมนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นขอบเขตเสาปูนนะคะ54เมตรใช่ไหมทิพย์54เมตรนะคะ
อันนี้ต้นมะเฟืองนะคะ มะเฟืองมีลูกแล้วขอกินหน่อยนะ
โอ้ต้นมะเฟือง
ขอกินหน่อยเด้อจ้า
มะเฟืองไม่แก่เลยโอ้ยตัวนี้แก่ทิพย์เนี่ย
โอ้ยเอาไม่ได้ เอาไม่ได้สูง
มีต้นมะเฟืองนะคะ
ต้นมะเฟืองผลไม้ ดอกมันงาม
แต่ก่อนนะคะจะเป็นบ้านนะคะแต่ว่าเขาเอาบ้านรื้อบ้านออกนะคะ ก็เหลือแต่ซากปูนแบบนี้นะคะลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ให้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะท่านผู้ชมรายละเอียดต่างๆดาจะไว้ที่ใต้ YouTube นะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์นะคะพาลงไปชมทางด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะขามนะคะ
นั้นต้นพุทราใหญ่
จะมีต้นพุทราใหญ่ด้วย
ดอกลูกดกเลยแหละ
นั้นต้นพุทราใหญ่นะคะแล้วก็จะมีแท้งน้ำเดิมนะคะ ก็จะมีท่อบ่อบาดาลอยู่นะคะ
ต้นอันนี้ด้วยต้นมะกอก ขาม หนุน ก็มีต้นพุทราไอ้
ก็4 ไร่นี่ก็มีน้อยนะคะสำหรับการจัดการถ้าใครอยากมาทำอะไรก็ทำได้ สบายๆเลยนะคะท่านผู้ชม
สวยเลยนะ
อันนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นปาล์มนะคะ อันนี้จะเป็นต้นกระท้อนนะคะ อันนี้นะคะ จะมีสระอยู่2 ลูกนะคะซ้ายขวานะคะ อ้าวสวยมากเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น สระนะคะ มันจะมีสระอยู่สองลูกนะคะ มีสระอยู่สองลูกนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นทางเดินนะคะ ทางเดินเขาถมดินขึ้นมา ก็น่าจะเอาดินจากสระนะคะ ขึ้นมาถมตรงนี้ก็กว้างประมาณสัก8 เมตรเนาะทิพย์เนาะตรงนี้นะ
ที่ ที่เกินนะ ว่า
ยุง อันนี้นะคะ จะเป็นสองข้างเนาะทิพย์เนาะถ้าเราจะทำสวนอาหารก็ได้เนาะทิพย์เนาะตรงนี้เนาะ
เหมาะสำหรับเหมือนทำแบบเหมือนพวกริมคลองกุ้งเผาพวกร้านปลาเผาอ่ะเพราะว่า
แล้วทำกระท่อมตรงนี้เนาะทิพย์เนาะ
มัน ใช่เราทำกระท่อมตรงนี้ยื่นออกไปในสระอย่างเงี้ยได้เนี่ยสองสระเนี่ย อืมมันจะสวยมันจะพอดีเนี่ยแล้วเหลือทางเดินอีกตั้งเยอะเนี่ยตรงนี้
ขับรถเข้ามาได้เลยนะตรงนี้ก็เนาะ
เราทำกว้างใช่มันขับรถเข้ามาได้เลย อันเนี้ยนะเหมาะ ที่จะทำแบบนั้นเพราะว่าโซนทางเรามันยังไม่มีใครทำ
เนาะ
ใช่
อยู่หน้าอ่างเก็บน้ำด้วย
ถ้าใครมีทุนน่ะน่าทำเพราะว่า
แล้วก็เวลาลอยกระทงเขาก็มาลอยตรงนี้อะเนาะทิพย์เนาะ
ใช่เพราะว่าหน้าแล้งน่ะมันก็เขียวเพราะว่าเขาทำนาตรงนี้นะเขาทำนาทุกปี
มันก็จะเป็นบรรยากาศดึงดูดให้คนมาด้วยเพราะมันเป็นสีเขียวเนาะทิพย์เนาะ
ใช่มันจะเป็น ใช่ถ้าอย่างน้อยๆถ้าอย่างน้อยๆถ้าเขาไม่ทำเราก็ทำเพื่อที่จะเอาบรรยากาศไว้ก็ได้
น้องทิพย์ก็วียุงนะคะเพราะยุงเยอะนะคะ
เยอะมาก
พัดอยู่นะคะ ที่นี่สวยเลยเนาะทิพย์เนาะ
ที่สวยมากค่ะ
แล้วก็ จากน้องทิพย์ ลากคลิปลิงดูนะคะ ที่ตรงนี้มันจะเกินไปอีกเนาะทิพย์เนาะ
เกินค่ะได้5 ไร่29ตารางวาเกินมาเกือบ3 งานเพราะว่าที่
เกินมาเกือบ3 งานเนาะ
มันเป็นภาพถ่ายทางอากาศนะ
ค่ะ ก็ตามครอบครองเนาะทิพย์เนาะ
อืม ตามครอบครอง
เราก็จะมีรั้วอยู่แล้วเนาะทางนี้เนาะ
ใช่เรามีรั้วตามขอบเขต ถ้าเราอยากจะได้เนื้อที่เพิ่มหรือว่าอะไรเราก็ออกสอบเขตออกยื่นใหม่
สอบเขตใหม่เนาะทิพย์เนาะ
ใช่เพราะว่าเขายอมรับกันมาเป็น10 กว่าปีอยู่แล้วตรงเนี้ยเพราะว่ารั้วเนี่ยคือเจ้าของเดิมเขาก็ทำมาเป็น10 กว่าปีอยู่แล้ว
หยิบ20 ปีแล้วมั้ง
ใช่ 10 20 ปีแล้วค่ะเขาซื้อตั้งแต่ตอนที่เขาซื้อ
ก็จะมีต้นมะม่วงด้วยนะทิพย์เนาะอันนี้นะคะ ต้นมะม่วงนะคะ ข้างหลังก็
ที่คุ้มมาก
น่าจะเป็นเกือบ2 งานนั่นแหละเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะใช่
ทางด้านหลังนะคะ ที่เป็นเห็นเขาดำนาใส่อยู่นะคะ ตรงเนี้ยนะคะ อันนี้เจ้าของเดิมๆนะคะเขาก็จะปลูกต้นไม้ต้นมะม่วงนะคะ เรียงกันเป็นแถวเลยนะคะ ต้นมะม่วงก็สามารถเก็บลูกกินได้เลยนะคะ ถ้าเวลาหน้าที่มันเป็นลูกนะคะ มันออกลูกหมดเลยนะคะ แถวเนี้ย หรือว่าเราจะเสียบยอดต่อกิ่งอะไรนะคะ ต่อยอดอะไรเอาพันธุ์ใหม่ๆมาใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังถัดจากต้นมะม่วงไปนะคะ มันก็จะเป็นแปลงนานะคะ เป็นแปลงนา แต่ว่ามันก็จะมีรั้วปูนรอบหมดแล้วนะคะ บริเวณนี้นะคะ
ใช่
นะคะ ตรงนี้ มีสระที่สำคัญก็คือมีสระนี่แหละค่ะสวยด้วย
ค่ะ
ไม่ต้องไปทำอะไรน้องทิพย์แล้วเขาทำไว้ให้หมดแล้วอ่ะน้องทิพย์เดินรอบไปทางด้านนู้นไป
ใช่ มันไม่แคบไงตรงเนี้ย อืม ต้นไม้ต้นมะม่วงก็เราอยากกินพันธุ์อะไรก็เอามา เสียบยอด
ต่อ เสียบยอดได้นะทิพย์เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เสียบต่อใช่ใช่
ขอแต่ว่าเรามีต้นพันธุ์อยู่แล้วน่ะ
ใช่ ใช่
สบายเลย
อันนี้ต้นเดิมๆมันก็แข็งแรง แล้วก็เอามาเสียบต่อ
อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ถ้าเวลาหน้าแล้งแถวๆนี้มันก็จะเขียวเพราะเขาเอาน้ำจากอ่างเก็บน้ำนะคะมาทำนา
อ่าง ขึ้นมาทำนา แล้วของเรามันเป็นเวิ้งน้ำใหญ่ ซูมลงมาดูจาก Google ได้เลยค่ะว่าสวย แถวนี้ถ้าเราตี
แต่ก่อนเนาะทิพย์เนาะตอนที่ยังมีบ้านอยู่นะเขาขาย1.5
ถ้าเรา
ล้านเนาะทิพย์เนาะ
ใช่
เขาให้เราลงขาย1.5 ล้าน
ไม่ที่แถวนี้เขาก็ขายกันไร่ละแพงไงเพราะว่ามันเท่ากับที่ท้ายหมู่บ้าน ติดหมู่บ้านและที่ติดน้ำด้วย
ก็ถือว่าน้ำไฟพร้อมอ่ะเนาะทิพย์เนาะ
ใช่น้ำไฟพร้อม แล้วน้ำมันกว้าง น้ำมันเป็นเวิ้งน้ำใหญ่
ถ้ามาอยู่แถวนี้ถ้าชอบบรรยากาศบ้านนอกนะคะ ก็คือโอ้โห
ไปอีก
สวยงาม
ไปอีกหน่อยก็ขี่จักรยานไปวัดเพราะว่าแถวแถวนี้ก็เถียงแกแถวนี้ยายใจแกก็ไปวัดทุกวันแกก็ขี่
วัดหลวงตาจอยนี่เนาะทิพย์เนาะ
จักรยาน ใช่แกก็ขี่จักรยานไป
อันนี้ดินดีนะคะ สังเกตว่า
ดำงาม
เนี่ยนะคะขวยไส้เดือนนะคะ
มันเป็นดินเดิมๆนะดินดำโอ้ถ้าได้รับการปรับปรุงหน่อยเนาะ
ดินเดิมๆขวยไส้เดือนนะคะ
สวย
ถ้าได้รับการปรับปรุงเนาะทิพย์เนาะปรับปรุงดินนี่เนาะ
ใช่
สวยเลยนะคะ ท่านผู้ชม ที่สำคัญก็คือมีสระสามารถเลี้ยงปลาได้เลย หรือว่าทำศาลาริมสระ เหมือนบ้านเราเนาะทิพย์เนาะไม่มีสระยังขุดสระเนาะทิพย์เนาะ
ใช่
แล้วก็ปลูกกระต๊อบแล้วก็ ที่บ้านนะก็จะทำสะพานลงมานะคะ ตรงกลางน้ำนะคะ สะพานลงมาตรงกลางน้ำ ข้ามไปเนาะที่ทำสะพานข้ามได้มันจะสวยเลยเนาะ
โอ้มีเต่าด้วยเต่า
เอ้าเต่าเหรอ
เต่านั่นไง
จ๊ะเอ๋เต่าทะเล
พญาเต่า
พญาเต่าให้หวยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ไม่ค่อยถึงเลขไม่ค่อยจะซื้อเอง รางวัลที่หนึ่งเราจะซื้อเอง
มีเต่าด้วยนะคะเนี่ย ก็ทำสะพานลงมาตรงกลางน้ำนะคะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็ทำกระท่อมนะคะ มันจะสวยเลยเนาะทิพย์เนาะ
ใช่
ถ้าเราทำสะพานน่ะ
สวยมันอยู่ที่คนดีไซน์และคนจัดการ
เนาะ
พื้นที่แต่ละที่ที่ใช่ แล้วแบบนี้นะพื้นที่มันประมาณแบบนี้มันยิ่งจัดการง่าย ไม้ก็มีร่มรื่นแล้วไม้กินไม้ผลอะไรก็มีหมดแล้วไง
เพียงแต่เรามาตัดแต่งกิ่งมันแค่นั้นนะเนาะทิพย์เนาะ
ใช่ ใช่บางคนเขาซื้อที่เขาก็ทำเองใหม่หมดมันก็ยังนั่นได้
เดี๋ยวให้น้องทิพย์นะคะ พาลงไปชมไม้แถวแถวริมรอบอ่างเก็บน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงต้นมะพร้าวนะคะ มีอยู่นะคะ ทางด้านหน้านะคะ
ห่างจากถนนคอนกรีตแค่100 เมตรเนาะประมาณ100เมตร
ถ้าใครมาอยู่แถวนี้นะคะ ก็ขอให้ คนดีๆมาอยู่นะคะ ได้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะคะ เพราะว่ามันผ่านไปหน้าบ้านดาและทิพย์นะคะ แล้วก็ขี่จักรยานออกไปซื้อของซื้อกับข้าวง่ายเนาะทิพย์เนาะแถวนี้เนาะ
ค่ะ นี่ก็ต้นกระท้อน อันนี้ก็ต้นลำไย
ลำไยใช่ไหม
มะม่วงจะเยอะหน่อยเนี่ยเป็นพุทราเนี่ยเป็นพุทราพื้นถิ่น เวลาหากินค่อนข้างยากแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อ่าใช่ใช่
มันไม่ค่อยมีแต่ว่า เมื่อก่อนตอนเราเด็กๆแล้วก็ไปเก็บแบบนี้แหละ
หมักทันใช่ไหม
ทัน เก็บทัน
<laughs> หมักทัน
อันนี้ก็เป็นมะกอกนะคะมะกอกที่ใส่ส้มตำอันนี้เป็นต้นมะกอกที่ใส่ส้มตำ
อ๋อ มะกอกที่ใส่ส้มตำเนาะ
ใช่แต่ยังไม่ออกลูก
เดี๋ยวพาลงไปทางอ่างเก็บน้ำอีกทางมุมหนึ่งอีกนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวน้องทิพย์นะคะจะพาลงไปชมเขาเรียกว่าอะไรนะไม้น้ำ อยู่ทางด้านนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะมีที่ดักปลานะคะ ทางนู้นนะคะ ข้าวจะเหลืองแล้วนะคะ ทางนู้นนะคะ เหลืองจะได้เกี่ยวแล้วน้องทิพย์ลงทางนี้เลยนะคะ
ดอกอันนี้มันจะบานช่วงหน้าหนาวเยอะ
หน้าหนาวมันจะออกสีชมพูงามเลยเนาะทิพย์เนาะเหมือนกับคลิปก่อนที่เรามาถ่ายนะทิพย์เนาะ
ชมพู ค่ะ เป็นดอกไม้น้ำ
มันจะเป็นสีชมพู
ดอกน่าจะเป็นดอกสาหร่ายเนาะ ข้างล่างมันเป็นสาหร่าย
มีดอกจอกดอก
สีสาหร่ายเลย
มีจอกมีแหนแล้วก็ ดอกอันนี้มันจะเป็นสีชมพูเลยนะคะถ้ามาช่วงเย็นๆนะทิพย์เนาะมันจะโอเคเลยเนาะ
อืม สวย
สวยเลย
โค้งน้ำก็สวย สวยงาม
เราก็ทำสะพานลงมาก็ได้ตรงหน้าที่ของเรานะคะ วันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้องทิพย์